หัวหน้าเอามาเนี่ย
แบบที่เอาหน้าเอามา
นี่เดี๋ยว
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับยาย
ต้นนี้จะ
ทำเส้นใหญ่นะ
รุ่นใช่ไหมแม่
เส้น
รุ่นแหละนี่เขาเรียก
เออ เพราะว่า
อันนี้กกบอหรือผือ
เตเตยเออ
ต้นลายอันนี้นะ
ฮะ
ไหลไหลต้นไหลค่ะเออ
ลายลายเออ
ไหล
ต้นไหล
เออ
ไหลมันจะยาวนะคะจ้า
นี่นี่นี่ต้นลายนี่ทาไปแล้วมันไปแบบนี้
โอ้แต่ยาวก็ยาวสูงเลยนะ
นี่ไง
นี่
มันงามนะ
อันนี้ทำง่าย มันใหญ่นะมันทำง่าย
อยากได้แบบนี้ใช่ไหมที่พูดอ่ะ
วันหนึ่งอะ วันนี้มันจะได้สองผืน
จ้า
โอ
วันหนึ่งนะ
้
มันใหญ่
โอ้ มันใหญ่ค่ะ
อันนี้เขาเขาเป็นชิ้นใหญ่กว่า อันนั้นมันเล็กเนาะมันเล็กเกินนะ
นี่นี่ที่สารนี่นี่นี่แหละในสารเสร็จแล้วนี่นี่นี่
นี่ไงที่สานเสร็จแล้วนี่
อืม แล้วแบบนี้ขายผืนเท่าไหร่
ไม่รู้
เคยขายตอนนั้นผืนละสองร้อยเหรอแม่
แน่
อืมสอง
ใช่
อืม
ร้อยสองร้อย
ไหมคะ
กำหนดราคาเลย
แต่มันถ้ามันเล็กถ้ามันใหญ่ก็สองร้อยห้าสิบถ้าใหญ่ก็
ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยหรือว่าสองร้อย
อืม
เออ
ห้าสิบแล้วแต่พื้นเล็กพื้นใหญ่
อืม
แล้วบ้านเราทำกี่ครอบครัวครับเนี่ยแบบนี้
ทำทรงคนในพี่น้องเนี่ย
ปกตินะคะทำหลายครอบครัว
เอ อเขา
จะทำไม่ได้ทำ
ค่ะ
ทำว่าเอา
ขาย
ทำหลายครัว
ต้องเอาเราก็ต้องกับรักเลยนะ
ทั้งหมดกี่สิบครอบครัวได้ไหม
ได้ประมาณประมาณแม่โอ๊ตแม่สลัดนะแม่
วาย
นี่ อันนี้วัตถุดิบเนาะ
วาง
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรครับแม่
ก็แม่ก็แม่วานแม่โดนโอน
เอออันนี้นะที่ยังไม่ทอ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ให้ เอาต้องปริ้นเดิมนะก็เธอเอา
ใบเตยน้ำ
เตยน้ำ
เตยน้ำ
ไอ้เรื่องเรื่องเคยก็เรื่อง
อืม อันนั้นล่ะ
เหมือนกัน
ไทยก็จะนะแต่
อันนี้มันฝนมันตกเลยตากเอาไว้แบบ
อ๋อ
ประมาณ
เรา
นี้
ได้อยู่
ตากครับ ตากเสร็จแล้วมาย้อมเหรอ
ตากเสร็จแล้วมันย้อม
นี่ย้อมสีส่วนใหญ่ใช้สีอะไร
ย้อมสี นี่สีนี้สีนี้
สีกี่ห้าวสีโอย
แล้วส่วนมากก็สีก็ห้อย
อันนี้สีเขียว
สีเขียว
แต่เนาะ
อันนี้ชมพูอันนี้
สีชมพู
เมียข้างกะวะเคอ
เหลือง
อืม
นี่เหลืองแก่
เกข้างกะวะเคอคือกระบึกกระบังไงเกียกโกก็เฮ้ย
อืม
เคยเคยนั่งรม
ทีนี้มาฝั่งนี้นี่ทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้หากินมัว
คุณแม่
แม่
เดิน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 
เดินสายใช่ไหม
อันนี้อันนี้ของโครงการ
เดินเส้นอันนี้เต๋าเดินให้ดูดิ
ซื้อมาแต่ก่อน
อันนี้เดินสาย
เดินเดี๋ยวจะเดินให้ดูก่อน
อ่าเอาเอาดู
แม่เดินเลยเมื่อละ
เบอร์เบอร์อะ
มาเปะแบ่งเสีย
เอาคุณยายสาธิตนะครับ
อืมมาใส่แว่น
นี่คือโครงการสัมมาชีพ
อันนี้ไปยืมของยายคนนั้นมาเมื่อวาน
เอาไปเพื่อเพิ่นบาท
ผู้สูงอายุวัยต้นนะฮะ
ตัวนี้ละ
ที่บ้านตาโสม
ถ้าถ้าถ้าใหญ่ได้ละห้าผืนหก
ทำแบบนี้
นี่นะครับคุณยายกำลังสาธิต
ผืน
ลายแต่งนี่นะ
การเดินนะนะ เดินเส้นเหรอ
เดินเส้นก่อน
เดินเส้นทอเสือก่อน
เออ เดินเส้นนะครับ ใช้เวลากี่วันเดิน
ครึ่งวัน
ครึ่งวัน
เรื่อง
วัน
ป้าติโถ
มันย้ายครึ่งวันเลยหัวหน้ามันถึงจะได้
ถ้าได้ทำแต่เช้ามันก็เสร็จแล้วไหนนี่
อืมถ้าไม่
ถ้าได้ทำแต่เช้าก็เสร็จก็กินข้าวกินข้าวเสร็จก็ต่อ
อืม
ทำแต่เช้าไม่ได้ต้องทำกับข้าวกินก่อน
นี่นะครับ เป็นภูมิปัญญา ของชุมชนเนาะ
จ้ะ
ที่ต่อยอดเป็นอาชีพเป็นรายได้ ถือว่ามีรายได้ดีไหมครับนี่
ดี
ถ้า
โอ้ถ้า
ถ้า
ทำได้ก็ดี
ทำได้ก็ได้ดี
ทำได้นะรายได้ดี
ขาย ได้ดีมาก
ได้ดี
จ้ะ
ขายให้ใคร
ขายแถวบ้านเรานี่แหละ
ทุกคนในบ้านเลยบ้าน ทางอื่นมาเห็นเขาก็อยากได้เขาก็ขอซื้อ
อ๋อ
แล้วก็ บางทีก็แลกข้าวแลกอะไรกินบ้าง
เออใครให้ข้าวก็เอา
อืม แลกข้าวนี่แลกยังไง แลกเป็นถุงปุ๋ยบ่
ผืนหนึ่ง
ให้ให้
โอ้ยเดี๋ยวก็
ก็สองปี๊บ ผืนหนึ่งบางคนก็ให้สี่ปี๊บ
เป็นถุงปุ๋ย
แล้วแต่เขา
เป็นถุงปุ๋ยค่ะ
โอ้ทางนั้นไปแลกข้าวสิดีกว่าอย่าง
ให้
ใช่ค่ะ
อื่น
ให้ก็ไปสองพื้นให้มาสองกระสอบวันนั้น
ใช่ก็เขาก็ให้ใช่
บ่
ส่วนมากก็จะแลกข้าวมากกว่าค่ะในหมู่บ้าน
ปาดติโถ
เลขข้าวก็ดีนะ
เพราะว่าถ้าให้เขาผืนหนึ่งเขาจะให้กระสอบหนึ่งก็คือสี่ปี๊บค่ะ
งานยังเบา โตกี่งานไอ้สาม
สี่ปี๊บ สี่ปี๊บก็ตีราคาไปก็เจ็ดร้อยบาท
นี่นะครับก็เริ่มแล้วนะครับคุณยายก็เริ่ม
ไอ้สามก็
ก็รัก
เอ
สร้างสัมมาชีพของผู้สูงอายุวัยต้นนะครับ
งานประออกนะ
ส่วนมาก
ประยุกต์ใช้ทุนทางธรรมชาติที่มีนะครับ
บ้านเราจะแลกข้าวค่ะเพราะว่าใครไม่มีข้าวเขาเราก็จะรับแลกให้ค่ะ
อ่า
แต่ผืนหนึ่งก็จะมาหนึ่งถุงปุ๋ย
อันนี้ท่านผู้ช่วยครับทำไม
โอ้หัวหน้าทำอะไรอ่ะ
ทำไมเราถึงเลือกอาชีพนี้ชุมชนเรา
อ๋อเพราะว่าเวลาว่างว่างเฉยๆเราก็
เอาเวลาว่างนะ ใช้เวลาว่าง
เออไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรทำและมันอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอุปกรณ์พัสดุที่มีอยู่ในหมู่บ้านแล้ว
วัสดุที่เรามี
แล้วเราก็ทำกันประจำอยู่แล้วใช่ค่ะ
ทำในเวลาว่างนะเวลางาน
เป็นงานอดิเรกโอ้งาน
ตัดต้นมันเขา
อืม
งานทำยามว่างบ่
ต้นมันให้เขา
ใช่
จ้า
ทำกี่โมงถึงกี่โมงครับแม่
แม่ประมาณแปดโมงเก้าโมงกินข้าวเสร็จแล้วแม่ก็แล้วแต่เนาะ
ประมาณ
อืม
ว่างก็สิบโมง
แปดโมงถึงกี่โมง
แปดโมงถึง
ทำทั้งวันนั่นแหละ
ทำทั้งวันถ้าว่าง
ถ้าทำแล้วใช่ไหมถ้าว่าง
ทั้งวันถ้าว่างทำทั้งวัน
เออ
ถ้าคืนถ้า
อาชีพอันนี้อาชีพหลักหรืออาชีพรองเนี่ย
อาชีพรองค่ะแม่ทำนา
คีบรอง
อาชีพเรา
ไหม
อาชีพหลักทำนาป่ะ
ทำนา
อาชีพเราก็ทำนา
ถ้าช่วงเขาปลูกมันก็หยุดอันนี้ไว้ก็ไปรับจ้างปลูกมันก่อนตัดต้นมัน
คือถ้ามีรับจ้างอะไรก็จะหยุด
จะหยุดพออยู่ในบ้านมันจะไม่เปียกฝน
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้งานงานงานอดิเรก
ได้เลยใช่
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่เรา
เวลาว่างก็ทำ
มาสนับสนุนยังไงบ้างครับวันนี้
อันนี้เราก็หาวัสดุมาให้พวกแม่ๆนะคะ ได้ได้ได้ทำกันนะคะ อ่า
นะ
ค่ะ จะมี วัสดุที่ต้องการนะคะ
จับใบมา
ก็จะเป็นเส้นกกนะคะ เราก็ได้หามาให้พวกแม่ๆได้ ทอเสื่อกันค่ะ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์สำคัญยังไงบ้างครับ
ก็คือการสร้างสัมมาชีพให้กับผู้สูงอายุนะคะ ในในวัยต้นอ่า
ผู้สูงอายุวัยต้น
พูดไม่หมดนะคะ ค่ะ ให้มี ให้มีงานทำมีอาชีพมีรายได้เสริม
จ้า จ้า
เออเวลาว่าง
อืม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ให้ประโยชน์ ถ้าอยู่เฉยๆมันจะเครียด
ได้ค่ะเนาะแม่เนาะ
อยู่เฉยๆยังจะเป็นโรคอัลไซเมอร์
มันจะคิดไปเรื่อยๆเนาะ
อันนี้ทำคุณยายทำกับเขาไหม
ยายได้แต่สนับสนุน
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
อืมให้กำลัง
ก็มานั่งคุย
ยายเป็นที่ปรึกษาค่ะแม่จ๋า
เออ
จ๋า
เออ
ถ้าไม่มียายมัน
ที่ปรึกษาใหญ่
ที่ปรึกษาใหญ่แต่ตอนก็เป็นประธานสตรีก็
จะง่วงค่ะ
โอ
เดิน้
เป็น
ด้วยไปเที่ยวไปดูงานทั่วเลยทางบุรีรัมย์อะไรน่ะ
ที่ปรึกษาอาวุโส
อืมครับ
ถ่ายรูปไหม
จ้ะก็นี่นะพื้นพื้นนี้ก็เอามาจากนู่น
โอเค นะครับนี่คือบรรยากาศการสร้างสัมมาชีพผู้สูงอายุวัยต้นที่
ใช้ใช้เวลาว่าง
บ้านตาโสม
จ้ะ
อำเภอตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์ครับสวัสดีครับ